เลย
เขาบอกว่าอลังการเลย
อลังการงานสร้างจัดเต็มทุ่มงบทุกอย่าง
โอ้
พี่บีเวอร์
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากก็เจ็ดประจันบาน
ยังไงครับ
นะครับก็จะเป็นเจ็ดประจันบานในเวอร์ชั่นของทางช่อง 7 HD
ครับ
นะครับคือก่อนอื่นผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมอ่ะ เป็นแฟนหนังเรื่องเจ็ดประจันบานมาตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ผมก็เป็นเพื่อนกับ เฉลิมด้วยเฉลิมวงศ์พิมพ์ เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาก็เสียแล้วนะครับคราวนี้ผมก็เลยหยิบโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคราวนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะ แล้วไอ้เวอร์ชันของผมมันจะเป็นยังไงเนี่ยผมอาจจะยังบอกอะไรไม่ได้แต่ว่าเหมือนอยากให้เต็มตัวก่อนเล็กๆว่า เวอร์ชันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันในยุคของเวอร์ชันพวกเราดูนะครับคือจริงๆผมชื่นชมและเป็นสาวกตัวยงของเจ็ดประจันบาน ก็อยากจะให้ฝากติดตามแล้วก็เปิดใจนะครับ